สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วค่ะในช่อง KET USA Channel คุณศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 30 มกราคม 2021 นะคะณตอนนี้บ่าย2กว่าๆแล้วค่ะกำลังเตรียมตัวจะไปวอลมาร์ทนะคะพอดีว่ามาจอดอยู่ที่หน้าโรงเก็บของนะคะ สามีเข้าไปเพื่อที่ไปชาร์จแบตเตอรี่รถแทรกเตอร์ไว้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะ ก็คือจะมีพายุหิมะเข้ามาอีกนะคะ ก็เตรียมไว้เผื่อว่าจะได้ไถ snow ออกอีกนะคะดูซิว่าหิมะจะตกหนักขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ กิจกรรมวันหยุดค่ะวันนี้เพื่อนๆตื่นเช้ามาเมื่อเช้าก็ไปทานอาหารเช้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ และตอนนี้ก็จะไปวอลมาร์ทก็เดี๋ยวก็จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ ว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง Say hello.
สวัสดีครับ
What you do? All over.
Mm.
See how it looks. It's very good, isn't it? This is a hash brown, two over medium egg, and whole wheat bread and ham and what do you call that, my love? Say again.
Shit on the shingle. Shit on the shingle.
<laughs> Just on the shingle. <laughs> It was an egg over top of bread and what? Gravy?
Yeah.
Gravy and what is it? Ham in there?
No.
What is it? Beef?
Beef, or, yeah, chip beef, cream chip beef.
Sheep beef. This is the breakfast. How it look? It look good. I never tried that, and I don't want beef. I'll try mine.
Eat your breakfast, you.
I know, I will. ทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้วตอนนี้เกดกำลังเอารถมาเพื่อจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ก็เป็นร้านเดิมละค่ะ ร้านของเพื่อนสามีนะคะเดี๋ยวเรามาดูเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันค่ะ นี่ก็เป็นยางรถใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่เขาจะมาเปลี่ยนยางเขาคงจะบุ๊กไว้แล้วล่ะนี่เขาก็สั่งมาโดยเฉพาะนะคะยี่ห้อ Falken ค่ะ ยางรถจากไทยนะคะเพื่อนๆที่นี่เขานิยมใช้กันค่ะ
I looked. I wiped it off.
ตอนนี้สามีก็กำลังเช็คดูน้ำมันเครื่องนะคะ
อ๋อ
คือรถคันนี้เวลาที่น้ำมันเครื่องถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเขาก็จะมีการ ขึ้นเตือนที่หน้าจอในรถเลยนะคะ
Bad.
สภาพห้องเครื่องก็ดูไม่ได้เลยนะคะ ฝุ่นเคลอะเลยทีเดียวค่ะ <laughs> เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ รถก็ไม่ได้เข้าล้างเลยค่ะ เพราะว่าล้างมาก็เหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศลักษณะนี้ ตอนนี้เขาก็เตรียมที่จะยกรถขึ้นนะคะ คุณสามีเติมน้ำยาล้างกระจกให้ค่ะ สภาพรถก็ดูไม่จืดเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ คือสกปรกมากนะคะ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ย เดี๋ยวไว้ฤดูใบไม้ผลิใกล้เข้ามา อากาศสภาพอากาศดีขึ้น เดี๋ยวก็จะนำไปล้าง <laughs> ดูไม่จืดเลยค่ะ ส่วนคนนี้ก็เด็กเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ทำเองค่ะ เปลี่ยนเองนะคะ ยางล้อหน้าไม่ดีแล้วนะคะนี่ ข้างในจะต้องเปลี่ยนลงไปใส่เอาไปไว้ล้อหลังนะคะ เปลี่ยนเอายางล้อหลังมาใส่ข้างหน้า เพราะอันนี้มัน ไม่ดีแล้วอ่ะ <laughs> เขาว่าเกด ขับเร็วเกินว่างั้น ไม่ได้เกี่ยวกันเลย แสดงว่ามันตั้งศูนย์ไม่ตรงแล้วมั้ง เกดก็ไม่รู้นะ ไม่ได้เก่งเรื่องนี้ค่ะ รู้แต่ว่าต้องเปลี่ยน สามีเปลี่ยนไส้กรองนะคะ สามีเกดเขาชอบทำงานลักษณะนี้นะคะ จริงๆเขามาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ เขาก็มาช่วยเพื่อนของเขาทำเสร็จไปแล้วคันหนึ่งนะคะ
Yeah.
ตอนนี้ก็มาทำของตัวเอง ตอนนี้จะเอาล้อออกนะคะ เอาน็อตออกแล้วนะ แต่ว่าล้อไม่หลุดออกมาค่ะ เพราะว่าแน่นเกินนะคะ เพื่อนเขาก็มาช่วย นี่คือเพื่อนคนที่เป็นเจ้าของอู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะต้องเคาะออกนะคะ เนี่ยใช้ค้อนเคาะเคาะออกค่ะ เพราะว่าแน่นเกิน ตอนนี้ก็ทำการสลับล้อนะคะ เอาล้อหน้ามาใส่ล้อหลัง เอาล้อหลังมาใส่ล้อหน้า อย่างที่เกดบอกคือยางเส้นหนึ่งที่อยู่ล้อหน้าน่ะไม่ดีนะคะ เขาบอกว่ายังใช้ได้อีก แต่ว่าก็ไม่นาน เกดจะต้องเอารถไปเข้าศูนย์ตั้งศูนย์นะคะ เพราะว่าศูนย์มันไม่ดีเขาบอกอย่างเงี้ย ที่นี่เขาไม่มี เครื่องตั้งศูนย์นะคะ จะต้องเอาไปที่อู่ที่อื่นนะคะ
See, that works good.
That's the bad one
That's the bad one, yeah.
from the front.
From the front, yeah.
Oh.
And we're gonna have to get it lined up. They'll probably go till June, won't they? For the tires back here. Oh, yeah. 'Cause I gotta get inspected in June. Yeah, probably. And I'll just put the new oil. See, I'm a crack.
นี่ก็เป็นการเติมน้ำมันเครื่องใหม่ใส่ลงไป นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ อันนี้มาเป็นเด็กปั๊ม เป็นเด็กปั๊มนะ เด็กปั๊ม ต้องเติมเองนะปั๊มเนี่ย ต้องเติมเองค่ะ ไม่รับบัตรเครดิตนะคะที่นี่ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มกระเถิบขึ้นราคาสูงขึ้นนะคะ น้ำมันเบนซินธรรมดาที่เราเติมนี้ก็อยู่ที่2เหรียญ65ต่อแกลลอน
ค่าเด็กปั๊ม I have
มาต่อกันที่วอลมาร์ทค่ะเพื่อนๆ ลานจอดรถนี่เต็มพรึบเลยนะคะ ที่นี่คนเยอะตลอดค่ะ
I guess
ตอนนี้มาหาดูวิตามินค่ะ เกดก็ทานเป็น ประจำนะ One a Day เนี่ยเป็นวิตามินรวมนะคะ
I still have
สามีเขาก็หาซื้อของเขา อันนี้เป็นน้ำมันปลานะคะ ต้องเอาสักขวดค่ะ เพิ่มความทรงจำให้กับสมองนะคะ
You need any?
Yeah, please.
You get two of them?
Yep. Yes. คุณสามีน่ารักไหมคะ จับของโยนใส่ตะกร้าให้เมียเดินเข็นตามค่ะ ของใช้ของสามีก็ขาดหลายอย่างนะคะ เขาก็เลยมาหาเดินซื้อของเขาเอง ปกตินี้เขาไม่ค่อยชอบมาเดินกับเกดสักเท่าไหร่หรอกนะคะ มาช้อปปิ้งลักษณะเนี้ย ส่วนมากแล้วเขาก็จะบอกให้เกดซื้อนะคะ อะไรที่เขาต้องการ แต่วันนี้คือเขาอยากมาเดินค่ะ
I do have some.
อันนี้เป็นพวกกิ๊บติด ผมต่างๆนะคะก็น่ารักดีค่ะ
I do have some.
ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ที่เมืองไทยเราถูกกว่าเยอะค่ะ ตอนนี้มาดูพวก ผ้าปูที่นอนนะคะ เพื่อนๆ สามีก็หาของเขาเกดก็จะหาของเกดคนละชุดค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ ผ้าปูที่นอนนี่ก็เป็นของเก่าที่ใช้มานานหลายปีมากนะคะ สมควรจะได้อันใหม่นะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะเพื่อนๆมาดูหมอนค่ะ สามีต้องการหมอนนะคะ หมอนก็เก่ามากแล้วค่ะ ก็ต้องหาหมอนใหม่ อันนี้ใบหนึ่ง7เหรียญ96ก็คิดไปสัก8เหรียญเนาะก็ประมาณเกือบ240บาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผ้านวมปูที่นอนก่อนที่เราจะใช้ผ้าปูที่นอนปูทับไปอีกทีหนึ่งนะคะ มาทางฝั่งนี้เป็นพวกผ้านวมนะคะ ก็สวยๆทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ อยู่ที่ 49 เหรียญกว่าก็ 50 เหรียญเนาะ ก็ประมาณ 1,500 นี่แหละค่ะ ก็ไม่ถือว่าแพงมากนะคะ ก็หลากหลายลวดลายนะคะ สวยๆงามๆทั้งนั้นค่ะ มาทางฝั่งนี้เป็นพวกตุ๊กตาต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าใกล้เทศกาลวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เขาก็มีพวกตุ๊กตาต่างๆนะคะ ออกมาขายเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ โฮชี่ช็อกโกแลตค่ะสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ 5เหรียญ98 ก็ 6 เหรียญเนาะก็ประมาณ 180 บาทนะคะ นี่เป็นพวก card วาเลนไทน์นะคะ สำหรับสามีสำหรับภรรยาสำหรับแฟนนะคะ อันนี้สำหรับสามีค่ะ สวยๆงามๆทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ คนที่นี่เขาให้ความสำคัญในเรื่องของเทศกาลแห่งความรักมากนะคะ ก็มีของขายทุกเทศกาลค่ะ จะให้ความสำคัญมากค่ะ จะมีของขายตามเทศกาลต่างๆ เยอะแยะมากมาย
Chicken strips.
ตอนนี้มาหา อาหารกันค่ะ
I don't know if they're delicious or not.
อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ ที่เป็น
My son chicken strip.
เขาแช่แข็งมาค่ะ เป็น แบบสำเร็จมาเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถนำไปอุ่นแล้วก็ทานได้เลยนะคะ มีมากมายหลากหลายรสชาติหลากหลายรูปแบบค่ะ
Yeah.
ที่นี่พวก อาหารที่เป็น frozen ลักษณะนี้นะคะ
Southern breast tenderloin.
คือมีเยอะมากๆค่ะ
I'll try these first.
ไม่รู้ว่าอะไร
Yeah.
เป็นอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ
My wife can know if they
ส่วนมากแล้วเกดไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ
Yeah.
พวก frozen food ลักษณะนี้
Hey, New York style. Yum, yum.
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
That stuff.
ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ